สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นแนวทางของวันพุธนะครับผมวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วของเรามาแค่สายรูดนะครับเนาะมาแค่สายรูดนะครับเลขตารางมาในเลขล่างชุดหกตัวนะครับผม น่าเสียดายเนาะในสายสายเจาะนั้นเราไม่มีสองนะครับถ้าเกิดมีสองอาจจะได้เฮนะครับ ศูนย์ก็มีนะครับศูนย์ก็มีสามก็มีเนาะ ของผมนะครับในงวดที่แล้วผมให้หกกับสามนะครับพี่ๆให้หกกับสาม ผลที่ออกนะครับหกเจ็ดแปดสามศูนย์สอง หกเจ็ดเลขล่างชุดหกตัวแปดสามเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสามศูนย์สองนะครับ พี่ๆดูดิ ศูนย์สามห้า สามหกศูนย์ก็คือผิดผิดแค่ตัวเดียวนะครับผิดแค่เราไม่มีเลขสองนะครับฉะนั้นก็อาจจะมีรุ่นสามตัวนะครับ ใครวิ่งรุ่นที่สามนะครับผมเข้าไปที่เข้าไปที่แปดสามนะครับเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับ หรือว่าใครเอาหกไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่เลขล่างชุดหกตัวทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราเป็นบางพื้นที่นะครับ ถ้าจับวินก็เข้าไปที่หกเจ็ดด้วยเนาะนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่เนาะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับสลับ เม็ดเดียวให้ไปที่สามนะครับเนาะ ให้ไปที่สามนะครับส่วนเม็ดเดียวตัวประกบคู่นะให้สามห้านะครับไม่มานะครับผมก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่บอกเนาะแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับนะครับแนวทางในวันที่ยี่สิบนะครับเลขตารางผมได้เลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด เลขเจ็ด เลขหกนะครับพี่ๆหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสี่หกนะครับ ส่วน ในตัวประกบคู่นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด หกหนึ่ง หกสี่ ศูนย์สี่นะครับพี่ๆเนาะหกคู่นะครับ เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็หกหนึ่งหกสี่ศูนย์สี่นะครับ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดหกนะครับพี่ๆวันนี้เน้นไปที่เลขเจ็ดเนาะนะครับพี่ๆเน้นไปที่เลขเจ็ดเนาะขอให้มานะครับวันนี้ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ หกเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ดหก หนึ่ง เจ็ดแปดนะครับผม นี่เลย นะครับ ท่านใดชอบในตัวเน้นตัวเจาะเนาะตามที่ผมวงไว้ให้เลยนะครับ ส่วนนะครับผม ตัวเด่นนะครับเลขตารางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขเจ็ด กับเลขหก นะครับเจ็ดกับหกเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับวินได้เลยนะครับ วิ่งรูดเม็ดเดียวให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวตัวประกบคู่ให้ไปที่เจ็ดหกนะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ